คือตอนนั้นน่ะนีน่ากำลังสั่งของ แล้วเราก็แบบยืนข้างๆไม่มีอะไรทำแล้วก็มองไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ไปเห็นคุณชาลูกค้าท่านหนึ่งที่เป็นดูเอเชียสักพักก็ <gasps> มันต้องใช่เซียววีเขาก็พูดกับเพื่อนอีกท่านหนึ่ง
อ่าเออแล้วพอหันไปอะ
เป็นภาษาไทย
ใช
ก็แบบอ๋อ่ แล้วก็เลยหันไปมองป่านแล้วพอป่านมี reaction ก็คือแบบใช่ใช่แน่แน่
ฟาโรส
ใช่แน่แน่ป่านเป็นคนทัก
ก็ใช่พี่ฟาโรสหรือเปล่าคะ
เป็นคนทัก แล้วป่านเป็นคนทักปกติป่านไม่คุยกับคนแปลกหน้า
ไม่เลย แต่รู้สึกว่าโอกาสมาถึงแล้วเราต้องรีบคว้าไว้ แต่ในจังหวะที่ทักเสร็จก็เกิดการ dead air นิดนึง <laughs> นีน่าก็บอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมคะน้องเรียนที่นี่เหรอคะแล้วนีน่าก็ตอบไปว่า
เปล่าค่ะเรียนที่ฝรั่งเศส
ใช่ค่ะซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
ทั้งหมดก็อยู่อองอองฟองซะ
อ๋อพี่เขาก็งงๆนิดนึงแต่อ๋อค่ะ
ก็มันก็มันดูคลิปเขาอยู่เยอรมันพอเห็นหน้าเขาก็เลยเข้าใจว่า setting ที่เราอยู่นั้นเปลี่ยนเป็นเยอรมัน
อ่
อืมใช
เรียบร้อยแล้ว
าใช่แล้วก็ถ่ายรูปกัน
่
แบบงงๆ
ใช่ที่ insert เพิ่มตรงนี้
แชะแชะแชะมีมีหลายรูป
นี่ฮะ ก็เป็นการ collab แล้ว